โอ้โอ้โอ้ปลาข้าว ปลาข้าว ปลาข้าว กันนี่ คันนี่
อันนู้นต้นกันนะวีนะ
นี่นะเออเออเออโซนคันเบ็ด โซนคันเบ็ดโซนคันเบ็ด โซนคันเบ็ดคันถอดคันถอดแล้วต้นไม้หายมัน มาไม่พายมา ปลาดุกเหรอ
ใช่ครับพี่
ปลาดุกนักว่ะ โอ้ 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 โอ้โอ้ปลาข้าว ปลาข้าว ปลาข้าว สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ มาแล้วครับผมวันนี้ผายามเบ็ดครับตัวแรกมาแล้ว ก็เป็นปลาค้าวนะครับ ใสสวยนะครับผม ใสใหญ่นะครับ อ้าว ตัวแรกตัวแรกของเรา
อ้าว เฮียหมาน
มาแล้ว มาแล้ว กับเรือลำใหม่ครับเรือสแตนเลสนะครับ เรียบร้อยแต้มหนึ่ง เรามัดก่อนเอาเชือกมามัดเดี๋ยว เชือกมามัด นั่นน่ะขา พี่ขาวมาก่อนเลยครับ ปีนี้
ตัวแรกแม่น้ำน่าน
ปลาขาวนะครับลุงน้อย
ลุงน้อย
<laughs> ลุงน้อยเจอแล้วครับปลาค้าวลุงน้อย บ้านผม ตัวแรก นึกว่าคันไปไหนคันถอดนะครับ ตัวแรกตัวแรก อันไหน อันโอ้ยงับมา อันนี้ มาละ ตัวแรก มัดไว้ก่อนครับ ปลาค้าวปลาค้าวนะครับท่านผู้ชม นี่คือลูกเหยื่อของเรานะครับท่านผู้ชม <laughs> อันนี้เป็นลูกเหยื่อนะครับ คือปลาดุกนะครับเกี่ยว หลังใหม่เลยครับท่านผู้ชมไปข้างหน้าอีก นะครับ ก็ มากับน้องๆนะครับ กับโอนะครับผม
ครับ
แล้วก็โบอยู่ฝั่งหลังนะครับ
ครับ
ไปไปได้แล้วโบตัดเลย ตัดเลยตัดเลย
เปลี่ยนไปได้เลยเลย
<laughs> ไม่ได้กะ ได้อยู่ ไป
ต้องปลาปลาข้าวเนาะ
อ้าวคันนี้ คันนี้ถอดแต่ว่ายังอยู่ปกติสายไม่ตึง ปลาดุกหรือเปล่า หรือเสียบไม่แน่นก็ว่าแน่นอยู่นะ ต้องลุ้นต้องลุ้นต้องลุ้นครับ ลุ้นก่อนลุ้นก่อน นะครับ เอาเรือเข้าไปเอาเรือเข้าไป เอาละครับ สงสัยไม่ใช่ ถ้ามีตัวน่าจะดิ้นไหนดิ้นดิ้น นี่ยังไม่ดิ้น ปลาดุก <laughs> ปลาดุกดึงคันถอดนะครับ ก็นึกว่าปลาใหญ่ ตายไงแก ลง ขึ้นติดไม้นะครับขึ้นหายใจไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เดสมอลเล่ ลูกเหยื่อใหญ่ๆ ไม่ต้องถามกันแล้วนะครับผมว่าเหยื่อผมคือเหยื่ออะไร เกี่ยวตรงงอไอ้ท้ายทอยนะครับผมตรงง่อนนะครับ <laughs> มาเสียบพอประมาณ นะครับ
ปลาสลามเหยื่อ
เหยื่อเอาปลาฉลาม ไปถ่ายออกมา นี่นะครับ ก็จะใส่ไว้ประมาณนี้ ไปหลังถัดไปครับ อ่ะไปเลยโบ ตัดเครื่องเลย ไป ไปไปไป ท่านผู้ชมครับได้หนึ่งแต้มครับผม ได้หนึ่งแต้มครับเพราะว่า ฝนตกครับตอนนี้ คือ หนึ่งแต้มพอดีก่อนนะครับเบ็ดสามสิบหลังสามสิบกว่าหลังนะครับอ่าวันนี้คือคือมาลงครั้งแรกนะครับ กับเรือลุงอุดมนะครับผมเรือสแตนเลสนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูแบบ โอเคกว่านี้นะครับวันนี้ก็ฝนตกครับผมต้องกลับบ้านก่อนครับเดี๋ยว ไปอาบน้ำกินยากินข้าว เดี๋ยวจะไม่สบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ